สวัสดีครับ ตัวนี้ก็เป็น 11 Pro Max นะครับ อาการก็คือ ชุดสัญญาณนะครับ ไม่มีนะครับ No service ตัวนี้เราก็มาทำการซ่อมในส่วนของเมนบอร์ดนะครับ ตัวนี้ก็เราทำการ ยกขึ้นมานี่ แล้วก็เดี๋ยวเราทำการตรวจเช็คในส่วนของชุดไฟนะครับ แล้วก็มาประกอบ test กัน โอเคนะครับ หลังจากที่เราทำการผ่าบอร์ดออกมาเรียบร้อยแล้ว เราก็ต้องมาทำการ หาจุดเสียนะครับ ในส่วนของภาคเบสแบนด์ทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาทำการหาจุดเสียกันสักครู่ แล้วก็เดี๋ยว เรียบร้อยแล้วยังไง ผมก็จะมา รีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ต้องนั่งไล่หาในส่วนของชุดเบสแบนด์พวกนี้นะครับว่าตัวใดที่มีปัญหานะครับ ตัวใดที่ช็อต ส่วนใหญ่ที่เกิดมาจากก็ จะมีปัญหาในส่วนของชุดเบสแบนด์ช็อต ชุดลายไฟหรืออุปกรณ์ตัวใดตัวหนึ่งที่อยู่ในลาย PA ตัวนี้นะครับเสีย ตัวนี้เป็น layer ของตัวบอร์ด 11 Pro Max นะครับนี่ ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่เราทำการ ซ่อมเมนบอร์ดเรียบร้อยแล้วในส่วนของชุด PA นะครับ ชุดลายไฟช็อต ตัวนี้ผมก็จะมาประกอบ เครื่องเลยแล้วครับ เพื่อจะ ได้ไม่เสียเวลาในการรับชมของท่านผู้ชมนะครับ ตัวนี้เราก็จะติดซีลกาวนะครับ ซีลกาวกันน้ำให้เหมือนเดิม เพื่อ เวลาที่น้ำกระเซ็นนะครับ หรือ ตกน้ำหรือว่าน้ำหกใส่ตัวเนี้ย กาวขอบข้างๆเนี่ยก็จะช่วย กันน้ำได้ค่อนข้างเยอะนะครับ ตัวนี้ก็มีปัญหาเยอะนะครับสำหรับในส่วนของ 11 Pro Max 11 Pro นะครับ จะมีปัญหาในส่วนของชุด ภาคสัญญาณนะครับ จะมีปัญหาก็คือ No service เครื่องรุ่นนี้นะครับออกมาก็ค่อนข้างแข็งแรง สำหรับตัว iPhone 11 Pro Max ไม่ค่อยมีปัญหาอะไร เท่าที่ผมเจอก็จะมีปัญหาในส่วนของเมนบอร์ดช็อตนะครับ แล้วก็โดนตกบ้างนะครับ อันนี้เป็นเรื่องของอุบัติเหตุ ซะมากกว่า แล้วก็อะไรอีก ส่วนใหญ่ก็จะมีปัญหาเรื่องของระบบชาร์จนะครับ ที่ลูกค้าบางท่านเนี่ยใช้อุปกรณ์ชาร์จที่ไม่ค่อยมีคุณภาพ
นะครับ เดี๋ยวเรามาทำการ test โทรกันว่าสัญญาณเป็นยังไงบ้างนะครับ ดูจากตัว 4G ตัวนี้ โอ้ยผิด 095 442 0120 เบอร์ร้านนะครับ สามารถโทรเข้ามาได้เลย ปรึกษาได้เลย
ยอดเงินของคุณใกล้จะหมด กรุ
ยอดเงินใกล้จะหมดได้เลย เซ็นเซอร์ โอเค ฝากรับเลยครับ รับเลย เป็นไงบ้าง
สวัสดีค่ะ
โอเค สัญญาณดีนะครับ สัญญาณชัดเจน
เจนค่ะ
โอเคครับผมนะครับ ชุดระบบสัญญาณใช้งานได้นะครับ ก่อนหน้านี้จะมีปัญหาคือ No service นะครับ แล้วก็สัญญาณจะรับจากซิมไม่ได้ ซิมไม่ได้เสียนะครับ ฝากไว้ด้วย ท่านไหนที่มีปัญหาไม่ว่าจะเป็น 11 Pro Max 11 Pro หรือ 11 ลงมานะครับ ฝากร้านไว้ด้วย BBmac Service สวัสดีครับ